ฤกษ์งามยามดี ดีที่สุดเลยมันน่ะ <laughs> มีแดด แดดออก แดดออกตอนบ่ายๆ วันนี้เรามีผู้ช่วย มีผู้ซอย มีผู้ซอยหนึ่งโตย่างป้วนเปี้ยนอยู่พุ่น มาช่วยให้ยุ่ง มาช่วยให้ยาก ช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ ช่วงเปลี่ยนฤดูก็คือจากหน้าหนาวมาเป็นใบไม้หยัง ใบไม้ผลิ <laughs> ใบไม้เริ่มออก ใบไม้เริ่มออกดอก ธรรมชาติของเขาอะ ปกติหม่องเนี่ยก็คือหม่องที่ อิหยังล่ะ กองเนาะ กองแบบเฮากวาดหิมะมาแล้วก็มากองไว้เนี่ย เอามากองอ้อเยาะไว้นี่แหละ ก็คือตรงหม่องไหนมันสิเป็นหม่องที่เฮาพอจะเอาไว้ถ้ากองไว้อิหยังซี้ เฮาก็มากองไว้ แล้วก็มันบ่มีหม่องเก็บ <laughs> กวาดออกไปฮอดถนน มันก็แค่รถของเทศบาลเขามารับแค่นั้น ที่เหลือก็เฮาก็เก็บตามซอกตามมุมบ้านเฮานี่แหละ ก็หม่องใดที่มันเป็นที่ว่างๆ เฮาก็เอามากองไว้ หม่องนี้เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ สวนหย่อม <laughs> เป็นสวนหย่อมก็ว่าได้ เป็นหม่องปลูกต้นไม้ ปลูกบ่หลายหรอก แต่ว่ามันสิมีต้นไม้ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นของมันเองโดยธรรมชาติ ก็คือโดนน้ำแข็งหรือว่าโดนหิมะคลุมไว้ คลุมไว้ตลอด โอซินมานี่ โอซิน come here โอติน มีคนมาซอย โอซินมานี่ โอซิน ไปแล้ว <laughs> ยามสิใส่การใส่งาน <laughs> มาซอยให้ยากซื่อๆ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ต้นไม้เมืองหนาว บ่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยต้นอิหยังก็ซ่าง พอแต่ฮอดฤดูกาลหรือว่าฮอดช่วงที่เขาจะต้องผลิออกมาน่ะ มันสิเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะ เป็นอิหยังที่อัตโนมัติ เป็น Amazing ดอกไม้เมืองหนาวก็ว่าได้ มื้อนี้ก็คือฤกษ์งามยามดี มีแดดออก อาทิตย์นี้แดดจะออกประมาณ 3 มื้อ 3 มื้อก็คือแดด หมายความว่าแดดที่ต้องแบบ จั่งใดล่ะ อาจจะบ่แดดจัด แต่ว่าก็แบบสว่างอะ แต่ตอนมื้อนี้เลิกมาก็คือมันมีแสงแดด มีแดดอย่างจ้าเลยนะ ตอนช่วงบ่ายๆ จะมาหาค่ำๆ เนี่ยแหละ ก็เลยสิมาทำความสะอาดหม่องนี้ไว้ เพราะว่าวันศุกร์นี้ก็คือ มันจะกลับมาหนาวอีกแล้ว มันก็จะกลับไปกลับมา ก็รอเบิ่งว่าถ้าอุณหภูมิมันขึ้นมาจากศูนย์ หรือว่ามันจะลงไปจากศูนย์ หรือว่ามันจะขึ้นไปถึง -10 คือเก่าอิหยังซี้ ก็ต้องติดตามตามข่าวพยากรณ์อากาศ บ่มีอิหยังแน่นอนในเมืองนี้ <laughs> เป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นดินแดนพิศวง เป็นดินแดนพิศวงก็ว่าได้ มื้อนี้มาทำความสะอาดก็คือจะพา มากวาดเอาตัดพวกที่มันเป็นแบบเป็นหญ้าแห้งแล้วเนาะ พวกหญ้าแห้งแบบเนี้ยก็คือกวาดหญ้าแห้งแบบนี้นะ ก็คือกวาดทิ้ง ตัดให้จำ ตัดให้จำกอเลย แล้วมันจะ ผลิขึ้นมาแบบอัตโนมัติแบบ บอกให้เลยว่า Amazing ต้นไม้เมืองหนาวอีหลี ไปเบิ่งว่ามันผลิขึ้นมาแบบใด สิพาไปเบิ่งบางกอเนาะ มันยังบ่หลายดอก ดอกไม้ก็จะมีโผล่ขึ้นมาแหน่ ต้นสองต้นแล้ว ไปชมกันค่ะ เนี่ย จั่งพวกเนี่ย เนี่ย เฮารื้อออก เฮารื้อเศษไอ้ใบแห้งๆออกอะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบเนี้ย คือเขาพร้อมที่จะแบบเจริญเติบโต พร้อมที่จะ งอกเงยอยู่ตลอดเวลาน่ะ คือข้างล่างมันจะชุ่มนะ อากาศหนาวเนาะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ มันก็เลยเป็น มีความรู้สึกว่า ต้นไม้บ้านนี่มันก็แปลกอีหลีแหละ นึกว่าจะตายแบบ หิมะเฮากองแบบ กองไว้ ท่วมหัวน่ะ <laughs> เนี่ย มันก็เตรียมพร้อมอะ ฮะ เพียงแค่เฮารื้อออกอะรื้อเศษแห้งๆเนี่ย คือเปิดให้เขาได้เจริญเติบโตไวๆน่ะ มันก็จะแบบพรวดพราดพรวดพราดเลยอะ มันสุดยอดจริงๆนะ <laughs> Amazing ข้อยตื่นเต้นตลอด ถ้ามีพวก ต้นไม้ฮอดหน้าหนาว โอ้ย จากหน้าหนาวมาฮอดหน้าเนี่ย มันสิเป็นอิหยังที่แบบ มันสุดยอดจริงๆนะ ขอบอก มันงามไง พวกต้นไม้ที่แบบ เนี่ย ดอกไม้จั่งซี้ ทั้งๆที่หิมะกองเต็มเลยอะ เขาก็ยังฮอดเวลาของเขาแล้วเขาก็ ฟ้าวเจริญเติบโตขึ้นแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอิหยังประมาณเนี่ย งานวันนี้ก็คือสวนหย่อมหน้าบ้านนี่แหละ กวาดหม่องที่มันเป็น แล้วก็อย่าเผลอแป๊บเดียว แถวนี้ก็จะเขียวชอุ่ม แล้วก็ดอกไม้บานแบบอัตโนมัติเลยอะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยขอบอก เป็นจั่งใด Amazing บ่ มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เขาเกิดมากับสิ่งนี้ แม่นจะหนาวจะลบจักองศาฮอดฤดูกาลของมัน เขาก็จะ ป่องเป้งป่องเป้งขึ้นมาจั่งซี้ มันแบบ คือเฮามีความรู้สึกว่าเฮาเห็นแล้วมัน ตื่นตาตื่นใจทั้งๆที่จะตายแล้วอะ เป็นแบบเป็นซาก เป็น แห้งกรอบแล้วอิหยังซี้ เขาก็ยังสามารถ แบบเจริญเติบโตได้แบบโดยที่เฮาบ่ต้องมาหดน้ำ บ่ต้องมานี่ ด้วยอากาศที่มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ มันก็เลยเป็นอิหยังที่ พูดได้เลยว่าหมาเห่า <laughs> หมาไผมาเห่าแถวนี้ <laughs> ต้องมีคนปล่อยมา มันเป็นอีหยังที่ถ้าเฮาเห็นนะ ดอกไม้ ดอกหญ้า บ่แม่นดอกไม้ ดอกหญ้าที่อยู่ตามป่งตามป่าจั่งซี้ เวลาเฮาเข้าไปในป่าแล้วมันแบบ มันสิแบบดอกน้อยๆ ถ้าเฮาเด็ดมาแค่ดอกเดียวมันก็บ่งามดอก แต่ว่าเฮาเบิ่งไปแบบรวมๆ แล้วมันสิแบบ มันสิ คือแบบเห็นแล้วมันหัวใจพองโต เข้าใจบ่ <laughs> บรรยายความรู้สึก <laughs> มันเป็นอีหยังที่ Amazing จริงๆ ประเทศสวีเดน แล้วก็เป็นโซนเหนือ เป็นตอนเหนือของสวีเดน ก็คือเว้าง่ายๆ ก็คือเป็นสภาพภูมิอากาศก็คือหนาวตลอดปีก็ว่าได้ สำหรับคนเมืองร้อนเนาะ เฮาเป็นคนเมืองร้อนแล้ว ซัมเมอร์ของเขานี่ เฮายังมีความรู้สึกว่า มันหนาว มันบ่ใช่ซัมเมอร์น่ะ มันยังเป็นหน้าหนาว บ้านเฮาก็ประมาณ 15 องศา 20 องศาจั่งซี้ ความรู้สึกของคนเมืองร้อนน่ะ มันจะหนาวอยู่ตลอดเวลา บ่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อน คือเสื้อแขนยาวบ่เคยขาด สิไปแบบ นอกจากสิร้อน ปีใดบางปีร้อนร้อนอีหลีเนี่ย กรกฎานี่คือสุดยอดแล้ว แบบรถ ambulance มารับผู้เฒ่าเข้าโรงบาลนี่แบบวิวๆ อยู่หมดมื้อก็ประมาณเนี่ย คือเขาฮ้อน ฮ้อนเขานี่คือแบบจะพอดีเฮาประมาณเนี่ย บางปีนี่แบบ จำบ่ได้ว่ามีอยู่ปีหนึ่งที่ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนแบบอยู่ในบ้านบ่ได้ ได้ต้องออกมาข้างนอกอีหยังประมาณเนี่ย ยามคืนประมาณว่าเปิดประตูหน้าต่างนอนเลยอีหยังประมาณนี้เลยนะ เป็นอะไรที่แบบอยากจะบอกว่าเป็นประเทศเมืองหนาว เป็นเมืองหนาวที่มีความรู้สึกว่า ธรรมชาติมันแบบ มันสวยงาม มันเห็นอีหยังมันก็โอเคงามไปหมดประมาณเนี่ย ต้นไม้ ดอกไม้ ดอกหญ้าก็แบบบานสะพรั่งไปหมด ก็คือนี่แหละ ช่วงใกล้ๆ นี่แหละ ก็คือช่วงซัมเมอร์จะมานี่แหละ ต้องติดตามตอนต่อไป อย่าเผลอ เห็นแห้งๆ จั่งซี้ก็อย่าเผลอ ติดตามตอนต่อไป